สวัสดีจ้า โอ้ย คลิปแรก <laughs> จากหายไปเนิ่นนาน พาลูกชายมาเบิ่งหนังมาเล่นเกมบ่แม่นพาลูกชายลูกชายพาอามาเบิ่งหนัง โอ้โห
เล่นเกมยังเล่นบ่ค่อยอยากเล่น
มันมีตู้ร้องเพลงนะแม่นบ่ เออค่ะ ไปเบิ่ง <coughs> ไอ้ปุ้ยชวนมาร้องเพลงอยู่นี่
ร้องเพลงมันอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ อยู่ยูเนียนเหรอ อยู่นี่ก็มีไม่ใช่เหรอ
มีเหมือนกันแต่พี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ อันนี้มันเป็น
มีบ่ขี่รถขี่รถ
จังไดล่ะ
ต้องไปแลกเหรียญ
ต้องไปแลกไหมนี่
ไปแลกเหรียญเต็งแบงค์ใส่
แลก ก่อนกินตะกร้อนแล้วมั้ง ไม่แค่ที่จริงเลย
<coughs> มาดูอวตาร ลูกชายว่าอยากมาเบิ่งอวตารซะไปนั่งเฝ้าอาขายของว่าอาไปขายของได้มื้อนี้
เนี่ย
ไปนั่งเฝ้าอันอามาว่าอาไปขายของได้
เฮ็ดยอด
ครึ่งแสน60,000กว่า มานะมามือเดียว60,000กว่าเฮ็ดยอด
นี่แหละอีก4 มื้อละแสน
ฮะ
อีก4 มื้อละแสน ถ้าก็จะได้ยอดเพิ่ม
คันแม่นมันได้ตั้งแต่ช่วงแรกนะโอเคเลย อันนี้มันมาได้ช่วงท้ายเดือน
มันมีตู้ให้ไปเล่นไปยิงไอ้นี่ด้วยดิ
ตู้อะไรคะ
แบบยิงแบบซอมบี้ไงมันเข้าได้สองอันใช่
ไอ้ยังไงนี่เหรออยู่นี่เหรอ
แรกเลย
อันนี้จะไหนอยู่
เอาไหม
อันนี้ตัวกดเล่นเลย
กะกด ไว้มันเริ่มแล้วบ่หรือจังได
ตัวอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ย
เออดิ
นี่
<laughs>
อันนี้มันเป็นบัตรเงินเฉยๆเล่นได้
เลือกรถ
เอาแกถามเรื่องลูก
เอาเท้า
ฉันจะอัดคลิปให้
เราจะแข่งกันเหรอ
ไปละลูก
ไม่ต้องแข่งกันไง เอาแล้วเอาแล้วเอา <laughs>
มันขับมาได้
เอา
ขับมาอยู่
แรกถ่ายไม่ภาพฝนตกด้วยนะ
อะไร
หน้าตาก็แบบ ไม่ค่อยจะจริงจังสักเท่าไหร่ ผู้ชน
เปลี่ยนความได้บ่ มาก ถ้าเราไปวิ่ง เนี่ย เอาไปใส่
บาด
อะไรวะ
สนะบอก
อุ้ยตอนหน้า
<laughs>
แค่ตอนหน้าก่อน
โอ้ยอันนี้ชนะแล้ว
ตอนหน้าวะนี่เดี๋ยวว่าอันดับหนึ่ง
แมน
มันเอง มันเองในกันโลก
อันนี้ขนาดว่าขับบ่เป็นบ่
มันดังมันคือ
นี่ไงไปเปลี่ยนตู้เด่นใหม่ดิ มันมีหลายตู้เด้ เนี่ยพวกเนี่ย รถแข่งหมดเลย
ตาละจักบาท
เอามันจ่ายจักบาท เอาเข้าไปจักบาทโอ้
อืม อีฮอตอีโมมีขิงเนาะ เปิดตอนนี้ยังดีหรอกเปิดตอนนี้ โอ้ย
โอ้ จริงๆเขาต้องมาหาครับอันนี้ เพราะว่ามันเป็นรถใส่เกียร์
ใช่
มันจะได้หัน
ข้าว
เอาแล้วเรียนแล้วเหรอมัน
เลี้ยวแล้ว เนี่ย ซาวซาวซาวบาท โอ้โอ้ไปแล้ว เข้าตู้นี้ก็เล่นแบบ อันนี้จะถูกกว่า อันนี้40 บาทนี่ไงเรา เห็นไหมเนี่ย เออ40 อันนั้นรอบละ
เขาให้เจ้าสนะ
อันนั้นรอบละ30สนาเราบอก
ชนะอีกคน ชนะอีกแล้ว
บ่คุ้มบ่คุ้ม30 บาท
เอาไปแลกมาเล่น
ไปเติม
เป็นยังพอ
ไปเติม นี่ไงอันนี้มันเป็นแบบไฟเกียร์นี่นั่นเข้าตู้นั่นก็ได้นะมันเข้าได้สองคนไปยิง
ไปยิง
แม่น
อันนี้40
เนี่ยเป็นยิงแบบซอมบี้อีหยังทำไม
อันนี้ยิงสิ
ว้าวเข้าไปแล้ว รอสักแป๊บ
ตอนนี้ก็ได้เนาะ
อ๋อตู้ร้องเพลงอยู่ แต่ว่าเป็นเงินสดกับสแกน ไปเบิ่งบ่
นี่ไงหลานจะเล่นนี่
อยากสิยิงกันอยู่บ่
ยิงบ่
ตู้ร้องเพลงอยู่เทิง
ผมมาลองกับคนฟังแล้ว
เอาซะพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้มารอลุ้นกันคลิปต่อไปว่าสิเป็นจังไดสวัสดีจ้า
เล่นนี้แล้วก็แล้วแล้วตัวนี้ก็เขาเบิ่งหนังแม่นบ่